สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะในชุดรอบเช้านะครับมาให้แล้วครับพี่นะครับในชุดรอบเช้านี้นะครับเป็นพระที่ใช้ว่าพระสวยเลยนะครับในชุดนี้นะครับนะพี่ๆท่านใดที่ชอบองค์ไหนนะครับนะสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับเช้านี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมบ้างนะครับนะฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอช่วงเช้าอาจจะติดภารกิจขับรถพี่นะอาจจะติดขับรถบ้างเน้นย้ำใช้โทรนะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับรายการแรกในชุดเช้านี้นะครับก็ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเหรียญเลยแล้วกันพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อแดง โอ้นี่ดำเดิมๆเลยพี่ดำแห้งแก๊กอะ อันนี้ผิวพระบ้านๆนะเนี่ยพี่ผิวพระบ้านๆนะพี่นะนี่ดูหลวงพ่อแดงดูความคมเนี่ย ค้างให้ดูความคมเลยพี่ คมกริบ เนี่ยครับพี่จ๋าคมกริบเลย300 บาทแล้วก็พระลีลาครับพี่นะส่วนนี้จะเป็นของกำแพงเพชรครับพี่ เนี่ยครับของกำแพงเพชรพี่ดูแร่มะขามแล้วกัน นะครับนะคำว่างามจับใจนี่แร่มะขามของเรานะครับไม่ธรรมดานะ เห็นไหมแร่มะขามนะพี่นะไม่ธรรมดาแน่นอน แร่มะขามเอาไป300นะครับพระลีลานะพี่นะนะครับลีลาหันทางพระสันเลยมันคล้ายๆพระสันนะเอา300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับโอ้โหดูรุ่นนี้เนี่ยนะครับนะคราบขี้เบ้ารอยหล่อยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมในซอกแขนเห็นไหม คราบขี้เบ้าดินนะ คราบเบ้าดินนะพี่นะการหล่อดินไทยนะครับยังอยู่เลย นะครับนะพี่จ๋าเดิมๆ เนี่ย โอ้โหพี่นะครับเดิมกว่านี้ไม่มีแล้วนะเดิมกว่านี้ไม่มีแล้วนะ ตะไบแห้งๆด้วยนะครับด้านในน่าจะเป็นตัวเลขป่ะพี่เห็นไหมน่ะเห็นไหมวับๆแวบๆน่ะผมว่าน่าจะเป็นตัวเลขนะพี่เห็นไหมด้านในน่ะนะเป็นธงเป็นฐานได้เป็นตัวเลขพี่300 บาทนะครับเบตงนะเบตงราคาแบ่งปันเลยพี่นะแบ่งปันกันไปเอา300 บาทนะครับ300 บาทสมเด็จวัดระฆังครับพี่ องค์นี้แก่ตังอิ้วหน่อยแนววัดระฆังนะ แนวพี่จ๋าแก่ตังอิ้วหน่อยโอ้โหดูเนื้อเนี่ยดูการเซตตัวแนวพี่พี่ลองดูเนื้อดูการเซตตัวนะพี่นะหลวงวิจารณ์จ้ะแนวหลวงวิจารณ์จ้ะพี่ สวยเดิมธรรมชาติแนวด้านหลังนี่มวลสารเป็นก้อนเลยเนี่ย เห็นไหม ด้านหลังนี่มวลสารเป็นก้อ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 นเลยอะ เอาราคาแบบราคาแบ่งนะเอาไป300 บาทนะครับแล้วก็แจกแม่ครัวพี่นะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นี่เนื้อสวยจริงพี่ เห็นไหมเนื้อสวยจริงจ้ะพี่จ๋านะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะปู่สุขเอา300นะครับแจกแม่ครัว สั้นๆง่ายๆนะครับสั้นๆง่ายๆ300 บาทนะครับ300แล้วก็พระปิตานะครับองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อเชยครับพี่นะครับพ่อเชย2นะ ด้านหลังจะเป็นเลข1หรือรูปก้นหอยแบบนี้ เห็นไหมเชยสอง เนี่ยครับพ่อเชยพี่ เนี่ยพี่ดูดิ เห็นไหมด้านหลังจะเป็นก้นหอย สวยและธรรมชาติ เอาไป300 บาทนะครับพ่อเชยราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะพี่นะในยามเช้าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่จ๋าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไป นะครับองค์นี้เลยพี่นะครับองค์นี้เนื้อสวยมากนะครับเป็นพระกิ่ง เนื้อออกสำริด นะครับพี่พระกิ่งนะเนื้อออกสำริดเลยนะครับสำริดเนื้อสวยนะครับเนื้อออกแดงนะครับสำริดเนื้อสวยเนื้อออกแดงครับพี่นะครับหมายเลข179นะครับ179โอ้โหพระกิ่งแบบนี้พี่นะแท้แลดูง่ายเลยนะครับสัญลักษณ์แบบนี้ที่ไหนอะ ต้องรู้แน่นะครับมีบางท่านต้องรู้แน่องค์นี้ขอ900 บาทนะครับพี่จ๋า900 บาทกับพระกิ่งแบบนี้ยังไงก็คุ้มนะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่ไม่ได้มีบ่อยๆแน่นอนนะครับแล้วก็หลวงพ่อสงฆ์ นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อสงฆ์ครับพี่นะเป็นรูปหล่อ นะครับประมาณปี08นะรูปหล่อท่าน แนวรูปหล่อหลวงพ่อสงฆ์พ่อสงฆ์เอา500นะพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอย500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็พระลีลาครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระลีลาเนื้อชิน นะครับพี่เป็นพระลีลาเนื้อชินครับพี่นะครับเขาเรียกว่าพระสันนะครับนะพระลีลาเป็นพระสันนะพี่นะเนื้อชินเงิน นะครับพระสันชินเงินหายากนะพี่นะพระเนื้อดินยังพอว่านี่พี่นะชินเงินหายากยากนะครับหลังลายผ้าเดิมๆนะครับพี่หลังลายผ้าเดิมๆ เอาไป500นะครับ500 บาทนะครับพระสันนะพี่นะนะครับพระสันแล้วก็พระหูยานครับพี่อันนี้จะเป็นกรุเก่า นะครับพี่พระหูยานกรุเก่านะครับวันนี้มี2องค์มาให้พี่ๆได้เลือกได้ชมเลยนะครับทั้งกรุเก่ากรุใหม่องค์นี้เป็นกรุเก่าก่อนนะครับนะเพราะว่าดูเนื้อดูธรรมชาติดูผิวพรรณนะครับนะเนื้อชินเงินจะออกค้ำออกดำนะครับพี่จ๋าเนื้อชินเงินนะครับนะออกค้ำและออกดำนะครับ นี่คือพระหูยานเอา900 บาทนะครับพระหูยานนะ900หูยาน900แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เป็นพระปิตาคล้ายๆโซนหลวงปู่ศุกร์นะ คล้ายๆเนี่ยพี่จ๋าคล้ายๆโซนหลวงปู่ศุกร์เอา300 บาทนะครับคล้ายๆโซนหลวงปู่ศุกร์ แล้วก็พ่อทาครับพี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะพี่นะหล่อรุ่นแรก เห็นไหมพี่น้ำนี่คือหล่อรุ่นแรกนะหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก แล้วหล่อรุ่นแรกเอา300นะครับหล่อรุ่นแรก300 บาทนะครับองค์นี้มีคราบดินเยอะหน่อยอาจจะเป็นวัดโครงนะครับนะอันนี้ออกวัดโครงครับพี่นะครับโอ้โหพิมพ์วัดพับแต่ออกวัดโครงนะครับสวยเดิมดูง่าย เอา500 บาทอันนี้ชัดเจนมากพี่วัดโครงน่าใช้เลยล่ะคราบดินยังติดอยู่เลยพระแบบนี้คือฟอร์มเดิมแน่นอน500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับนะเหรียญหล่อพี่เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวน่าจะเป็นโซนพระที่ดูง่ายสบายตานะครับพี่น่าจะเป็นโซนพระที่ดูง่ายสบายตา นี่คือ หลวงพ่อโบยวัดมะนาว เอา500โอ้โบยพี่แท้ดูง่ายนะครับไม่จัดเหรอนะครับพ่อโบยเอาแบบดูง่ายให้เลยนะครับทางเราจัดให้นะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเจ้าสัว นี่คือเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะ ครับเจ้าสัวนะครับอีกหนึ่งองค์ซึ่งเราได้มานะครับเป็น เจ้าสัวหล่อโบราณนะครับพี่ เจ้าสัวหล่อโบราณนี่พี่ดูต่อไปดูช่อด้านล่างนี่เดิมๆเนี่ยทางเราได้มาเดิมๆครับพี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อออกแดงๆหน่อยๆนะดูดิเป็นหล่อโบราณนะพี่เอา300เจ้าสัวหลวงปู่บุญ300 บาทนะครับแล้วก็องค์ต่อไป นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับเป็นพระปิตาพี่นะสายวัดสะพานสูง อันนี้เขาเรียกลงรักไว้ สายวัดสะพานสูงครับพี่ เนี่ย เห็นไหม สายวัดสะพานสูงนะ300 บาทนะครับ300 บาทแล้วองค์ต่อไปพี่พระลีลาเม็ดขนุน นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นพระลีลาเม็ดขนุนแต่เนื้อพระองค์นี้พี่นะเป็นองค์ที่ใหญ่ คือจะทำเทียมเลียนแบบก็น่าจะทำได้ยากขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือรูปร่างรูปทรงองค์พระนะครับจะไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับพี่ๆลองสังเกตดูนะครับเนื้อจะไม่เหมือนทั่วๆไปองค์นี้พระลงกู่ชัดเจนลงกู่แบบธรรมชาติด้วย พระลงกู่แบบชัดเจนและลงกู่แบบเป็นธรรมชาติ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆ500 บาทนะครับลีลาเม็ดขนุนนะครับพระลีลาเม็ดขนุนแล้วโอ้โหนี้สวยมากองค์นี้วัดเกต7ชั้นนิยมนะดูความใสของเนื้อนะครับพี่จ๋าดูความใสของเนื้อดูความใสดูความเก่าและดูความแกร่งนะครับพี่ดูด้านหลังเนี่ย องค์นี้นะพี่นะครับโอ้โหพี่เฮ้ยอดีตแชมป์โลกนะนะครับนะแต่โดนใช้มาหน่อยนะเมื่อโดนใช้มาหน่อยดูดิ สวยเดิมดูง่าย เอา500 บาทนะครับสวยเดิมดูง่าย เอา500นะครับ500 บาทแล้วก็หลวงพ่อยอดนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับรุ่นแรก นะครับหลวงพ่อยอดรุ่นแรกนะครับโอ้โหรุ่นแรกเจออย่างนี้ไม่จัดได้ไงพี่อุดเดิมด้วย นะครับเจอแบบนี้ไม่จัดได้ไงพี่นะหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะ เอา500นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นของหลวงพ่อโสธรสองหน้า นี่นับเม็ดพระศกได้เลยเนี่ยหลวงพ่อโสธรสองหน้าพระคือเนี่ยพระไม่ได้แกล้งเก่าคือพระเขาเก่าจริงแบบ 100% นะครับพี่พระเขาเก่าจริงแบบ 100% พี่หน้าตาชัดเจนมากคมกริบ500 บาทนะครับ อุปคุตนะครับพี่จ๋าความสวยของอุปคุตนี่ไม่บรรยะบรรยังเลยพี่ดูเนื้อ นะครับพี่จ๋าพี่ลองดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาตินะครับสำหรับอุปคุตนะ เนื้อออกสำริดเลยนะเอา500นะอุปคุต500นะครับเหรียญหลวงพ่อทาครับพี่นะรุ่น2ดูง่าย พ่อทารุ่น2ดูง่าย นะครับพี่ดูง่ายและได้เดิมเลย รอยประกบรอยตะเข็บรอยต่างๆชัดเจนและเป็นธรรมชาติ เนี่ยรอยช่อเดิมๆเลยพี่ เนี่ยดูรอยตะเข็บเดี๋ยว เอา องค์นี้เอา900พี่พ่อทานะครับดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆแล้วได้เดิมๆครับพี่นะครับอันนี้จะเป็นพระกุครับพี่เนื้อชินเขียวยอดขุนพลนะพี่นะกุวังบัว นะครับกรุวังบัวเพชรบุรี เนี่ยองค์นี้พี่หลังยันนี่คือถ้าหลังเป็นยันแบบนี้พี่ไม่มีที่อื่นที่ใดในพี่นะนอกจากเพชรบุรีพี่วังบัว วังบัวเรียมเงินสุโขทัยนะครับโรงยาสุโขทัยด้วยเอา900 บาทนะครับเรียมเงินโรงยาสุโขทัย900 บาทนะครับ900 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้ก็สวยนะพี่นะนับแช่น้ำมนต์นะครับสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี องค์นี้แช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์แล้วเป็นพระที่ดูง่ายอ่ะเห็นไหมดูคราบร่องรอยการแช่น้ำมนต์ได้เลยพี่นะครับไม่ใช่เอาอะไรส้มๆมาทานะครับมันคนละแบบคนละอย่างกัน นะครับคนละแบบคนละอย่างกันองค์นี้เอา500นะครับแช่น้ำมนต์นะครับแล้วก็เหรียญพ่อแดง พ่อแดงนะพี่นะน่าจะเป็นพระป่า เนี่ยพี่ดูเนื้อดินะครับพ่อแดงเนี่ย สวยกิ๊บเลยพ่อแดงพ่อแดงเอา300เนี่ยครับหลวงพ่อแดงนะพี่นะขอ300 บาทนะครับหลวงพ่อแดง พ่อแดงเอา300แล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้น่าจะเป็น นะครับองค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อสงฆ์ครับพี่นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มยอดนิยมนะครับหนังสือนูนนะครับหนังสือนูนที่พี่วัดสาราลอยในพี่นะเจ้าโอ้พี่หลวงพ่อสงฆ์นะครับนี่เดิมๆเลยในอุดเดิมด้วยนะครับพี่อุดเดิมอุดธรรมชาติด้วยพี่นะครับหลวงพ่อสงฆ์นะพ่อสงฆ์เอา900แนวรูปหล่อปั๊มหลังหนังสือนูน นะครับพี่หนังสือนูนนะครับ900 บาทนะครับบ้านกลาง นี่พี่ดูเนื้อบ้านกลางเนี่ย เห็นไหมนะครับอันนี้ติดหน้าติดตานิดหน่อยนะครับแต่พระได้สวยฟอร์มเดิมดีพี่โอ้ยพระแบบนี้เขาเรียกว่าพระชัดเจนพระดูง่าย นะครับที่เขาเรียกว่าพระชัดเจนและพระดูง่ายครับพี่ เอา900 บาทนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะครับขอ900 900แล้วก็นี่ครับพี่ดาวนี้เป็นหัวหาด ให้ดูเนื้อเนี่ยดาวหัวหาดประหลอดเดิม หูด้านหลังนี่ยังดูง่าย นะด้านหลังนี่ยังดูง่ายเอา500หัวหาด นะหัวหาด500 บาทนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เป็นพระเขาเรียกซุ้มกอนะครับนี่ราดำในดินเนี่ยเห็นไหม องค์นี้เอา900ครับพี่นะครับซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับราดำในดินพี่เห็นไหมเดิมๆนะครับเดิมอันนี้ได้เดิมแน่นอนนะครับถ้าพี่นะอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะครับแนะนำเลยพี่ในรอบเช้าของเรานะครับไม่ข้ามพันนะครับพี่ไม่ข้ามพันขอ900 บาทนะครับซุ้มกอขนมเปี๊ยะเนี่ยราในดินเนี่ยมันทำไม่ได้เนี่ยเห็นไหมนะเป็นดำดำดำเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยครับนะรอยย่นรอยเหี่ยวรอยการเซ็ตตัวนะครับขอ900 บาท นะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้แนวองค์นี้จะเป็นขุนแผนแนวขุนแผนครับพี่สงครามอินโดแนว2485แนวหลวงพ่อเต๋แนวขุนแผนหลวงพ่อเต๋พี่แนวประสบการณ์รือเรื่องชัดเจนมากองค์นี้ ขุนแผนหลวงพ่อเต๋พี่ หูน่าจัดไม่จัดไม่ได้นะพี่นะพ่อเต๋คงทองนะ โอ้โหองค์นี้พี่เอ้ยนะครับนะต้องเอาแล้วนะครับนะ เอา900 บาท นะครับ900 <coughs> นี่ครับพี่องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็น เนี่ยพี่โอ้พี่ดูเนื้อดินะครับเป็นขุนแผนเคลือบ องค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบครับพี่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับอันนี้ต้องใช้ว่าทองเดิมพี่ เห็นคราบทองไหมพี่นะครับในส่วนลึกๆเห็นไหม นี่คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะเห็นไหมเห็นคราบทองไหมน่าจะมองกันได้ออกอยู่แล้วเนี่ยนะ องค์นี้เอา สำหรับองค์นี้เอา900 บาทในพี่นานะขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล900 บาท นะครับพี่ วันนี้มีพี่ทั่วไปนะครับดูได้เลยดูทองที่จมอยู่ในพระได้เลยพี่นะครับนะเขาปิดทองไว้ดูดินะครับดูทองที่จมในพระนี่พี่มันเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าทั่วไปไม่มีแน่นอนนะครับที่แกล้งเคลือบนี่มีเยอะแยะมากมายนะครับลองไปรับชมดูได้เอาไป900 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับพี่ดูรอยขยื่นดูเส้นขนแมวดูรมดำนี่คือเหรียญของหลวงปู่สุขวัดโพไซทองหูดูง่ายสไตล์เดิมๆเลยพี่นี่วัดโพไซทองนี่รอยเจาะเดิมเนี่ยเอา900พี่วัดโพไซทองนะโพไซทอง900 บาทนะครับพระหูยานนะครับองค์นี้จะเป็นพระหูยานกรุใหม่นะครับโอ้โหกรุใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะพี่นะแต่ดูง่ายเหมือนเดิมครับพี่นี่ กรุใหม่ นะครับเราไม่เน้นประหลอดแบบขาวๆจั่วๆหรอกพี่นะครับเราเน้นดูง่ายนะครับเน้นดูง่ายอะไรได้เดิมนะครับองค์นี้เอา500 บาทนะครับพระหูยานกรุใหม่นะครับลพบุรีพี่ ดูง่ายและได้เดิม500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับซึ่งพระสมเด็จองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสภาพผ่านการใช้มาบ้างพอสมควรนะครับอาจจะผ่านร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะพี่นะครับพอสมควรครับพี่ ได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติเนี่ยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อเป็นก้อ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 นเลยพี่นะครับอันนี้สวยเดิมธรรมชาตินะครับเอาในราคาที่แบบเบาๆนะพี่นะนะครับเอาไป500 บาทนะครับพ่อท่านคล้ายในพี่นะพ่อคล้ายครับพี่แนววัดสวนขันโอ้โหพี่ดูกระแสเนื้อแล้วกันนะครับพระชัดเจนครับพี่พระปลอบโบราณแบบนี้สาแดงคาบความเก่าต่างๆคาบตะกันนะครับและโค้ดด้านล่างนะพี่นะดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมและโค้ดด้านข้าง สวยสุดๆครับพี่ นะครับพี่จ๋าสวยสุดๆครับพี่นะพ่อคล้าย นะครับพี่จ๋าพ่อคล้ายครับพี่นะพ่อคล้ายเอา900นะครับพ่อท่านคล้ายเอา900 บาทนะครับโอ้โหในชุด900เยอะมากนะครับเราก็เต่านะวันนี้น่าจะเป็นเต่าของหลวงปู่หลิวพี่วัดไร่แตงทองนะครับนครปฐม ปี36เรียมเงินพร้อมแขวนพร้อมใช้ นะครับพี่เรียมเงินพร้อมแขวนพร้อมใช้ เอา900นะครับนี่จิ๊บเลยเนี่ยเห็นไหมดูโครงดูโค้ดเนี่ยดูได้ทุกอย่างพี่900 บาทนะครับเราก็องค์เล็ก องค์นี้นะครับนะเป็นพระปิตาวัดหนังนะครับองค์น้อยพี่นะเป็นพระปิตาวัดหนังนะวัดหนังเอาไป300 บาทนะครับวัดหนังแล้วก็องค์นี้เป็น สมเด็จพี่พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยมากองค์นี้นะพี่นะครับแก่ตังอิ้วด้วยนะครับพี่ดูเนื้อได้เลยนะครับนี่คือเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับไม่ใช่บางขุนพรหมนะวัดระฆังครับพี่แก่ตังอิ้วนะครับมวลสารชัดเจนมากด้านหลังกระดานบางๆก้อนมวลสารเป็นก้อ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 นเห็นไหมกระดานแบบผิวๆเลยนะนะครับพี่จ๋ากระดานแบบผิวๆเลยนะไม่ได้กระดานใหญ่นะดูดิเห็นไหมกระดานแบบผิวๆเป็นคลื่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 นนะพี่นะพระได้ฟอร์มสวยฟอร์มธรรมชาติแบบนี้900 บาทนะครับ900 บาทรายการสุดท้ายรายท้ายสุดกับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินกับพี่นะครับสามชายบางคานนะครับขี้ตานี่เป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่สามชายดูง่ายสบายตาเนี่ยพี่นะรอหุ่นเทียนเดิมๆนะครับรอยประกบชัดเจนนะครับดูเนื้อดูความนุ่มความนิ่มนะครับนะดูเส้นฉลากดูหลุมกวนนะครับด้านล่างครับพี่นะครับรอยหยอดนะครับหยอดได้สวยหยอดได้เดิมได้หยอดได้ธรรมชาติพี่ดูเนื้อได้เลยไหมร่องรอยการหยอดเห็นไหมนะครับสวยเดิมธรรมชาติ สำหรับพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับแนวขอข้ามหลักพันองค์นึงนะครับองค์นี้ขอ 1,500 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายครับพี่ สามชายดูง่ายๆเลยเนี่ยขี้ตาเป็นเม็ดเป็นก้อนเลยเนี่ย 1,500 บาท นะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆน่าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ